เราวันนี้เราจึงทนไม่ไหวแล้ว เราจึงเลยบอกเขาว่า กล้าพอไหม ช่วยกันนะครับ ช่วยกันเนาะ เธอบอกกับเขา เธอยังรักกับเขา จบกันตั้งนาน และไม่มีวันจะกลับ ไปรัก ให้ฉันไว้ใจ จะจริงไม่จริง ไม่รู้คำพูดเธอแต่เวลาเขานั้นพอไหม ที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า กลับไปยัง กลับไปย้ำคำที่บอก บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำใจฉันหน่อยได้ไหม แค่เพียงอยากรู้ตอนนี้เธอกับเขา จบกันหรือยัง ไม่เคยต้องการจะตอกให้ย้ำ ซ้ำหัวใจใคร จะจริงไม่จริง ไม่รู้คำพูดเธอแต่เวลาเขานั้นเดินผ่าน ตัวเธอเอง นั้นมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอก บอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปยัง กลับไปซ้ำคำที่ บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอก บอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปยัง กลับไปย้ำคำที่บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม ขอดูมือสวยๆหน่อยเร็ว บอกรักได้ไหม เออเรื่องเรื่องเมื่อกี้นะ กล้าไหม อะไรนะ อืม อย่าให้ถามบ่อยเนาะ ใครที่แบบว่า ไม่โอเคอ่ะอารมณ์แบบ feel แบบเฮ้ยเลิกกันยังวะทำไมยังมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่อะไรเงี้ย เออ เลิกแล้วแน่นะ กล้ากลับไป หาเขา ไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกบอกว่าเรารักกันทำได้ไหมคนไหนคนไหน กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ โอ้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปยัง กลับไปย้ำคำที่บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ ทำให้สักหน่อย
ไป ไปไหน ไปไหน
อะ
ไปไหน
ไปบอกเขา
บอกใคร ใคร
feel ขำๆเนาะ feel ขำๆเนาะ
อืม
ไม่เอาไม่จริงจังเนาะ
เขาอะไม่จริงจังหรอกคุณอะจริงจัง
เอาเหรอ ขอประทานโทษ
โอ้โหต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงคิวร้องแล้วสินะ
ถึงคิวแล้วแล้วเดินมาทวงเดินมาทวงสิทธิ์
โอเคไปก่อนนะ
โอเคโชคดีดูแลตัวเองดีๆนะ